พริกแห้งผสมพริกสด กระเทียมหัวหนึ่งพอ ตำหัวปีพี่น้องล้างแล้วแช่น้ำเกลือแล้วก็ล้างน้ำออก มันจังบ่แหลก ลงไปพี่น้อง สวัสดีค่ะ พบกับสาวตีอีกแล้วเนาะค่ะมื้อนี้สาวตีพามากินตำหัวปีตำปีกล้วยบ้านเฮาพี่น้องใส่มะเขือขื่น บ่ได้กินโดนแล้ว ไปเก็บผักก็เลยเห็นหัวปีเลยเอามาตำพี่น้องสองหัว มาพี่น้อง ตำหัวปีใส่มะเขือขื่น ผักเฮาก็มีมะกะถิน ยอดบักยมอ่อน งามงามพี่น้องต้นมัน เสียงดังเลยเด้อพี่น้องกินอยู่สนามเด็กเล่นขออนุญาตใส่มือเด้อ แซ่บแซ่บ อ่อนอ่อน กินได้เบิดกัน อ่อนอ่อนพี่น้อง ใบบักยมเขียวอันยังแซ่บ ใบบักยมแดงมันออกฝาดๆ มาเด้อพี่น้อง ก็จะเคยกินกันอยู่เนอกตำหัวปี โครงไก่ แซ่บพี่น้องตำหัวปี ตำคือกันแหละคือหมกฮุงแต่อย่าใส่มะเขือเทศแค่นั้นเอง จักหัวปี แล้วก็แช่น้ำเกลือไว้พี่น้อง แช่น้ำเกลือไว้คราวหนึ่งบ่ให้มันแหละให้ยางมันออก เพราะฉะนั้นมันแหละ เล็กหน่อยเรียนเล่นพี่น้อง เล็กหน่อยเลิกเรียน5 โมง มาเรียนสนามเด็กเล่น แซ่บ มาเด้อไผบ่เคยกินพี่น้อง แซ่บขนาดเลย สาวตีบ่ได้กินโดนแล้วพี่น้อง ใส่มะเขือคืนเพื่อบ่ให้มันฝาดตัดฝาดพี่น้อง หัวปีมันจะออกฝาด หัวปีตำกล้วยใส่มะเขือคืน โครงไก่แก้เผ็ด ปลาดุก ว่าสิตำแต่มื้อวานน่ะพี่น้อง มื้อวานกินตำบักม่วง แช่น้ำเกลือนั้นบ่แหละพี่น้อง ขาว ขาวจั๊วะ คันมาแลมก็สิ คันบ่แซ่มก็สิออกแหล่ๆเนี่ย องุ่น เดี๋ยวจะตัดต้นมันมาพี่น้อง ต้นกล้วย เอาหยวกข้างในมันมาแกง แกงใส่ไก่ แกงหยวกกล้วยใส่ไก่ แซ่บคือกัน มาพี่น้อง มะเขืออยู่ข้างใน มันต้องไอแน่นะ ตำดอกกล้วยมันต้องสมัครกันพี่น้อง เขาบอกว่ากินตำดอกกล้วย ตำกล้วย บ่ไอเขาว่าเป็นปอบ สาวตี้ไอเลยเด้อ จะบ่เป็นดอกปอบ น้ำตาแตกเลย มา มาพี่น้อง ไก่ไก่ กินตำกับสาวตี้ ตำปีกล้วย แซ่บๆเหมือนกัน ว่าสิบ่สมัครก็สมัครจนได้ พี่น้อง แซ่บๆนำกัน คลิปนี้พอส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะ อย่าลืมติดตามสาวตี้ในคลิปหน้าเนาะค่ะ ว่าสาวตี้จะพากินอีหยังเนาะค่ะ ฝากกดติดตามสาวตี้นำเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ